เอาเป็นว่าไม่ว่าจะใครเป็นเจ้าภาพแล้วกันฮะขอให้มันมีความเป็นประเพณีวัฒนธรรมนะฮะแล้วก็มีการเล่นน้ำสงกรานต์และนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาเข้าถึงได้เนี่ย อันนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ
ค่ะ
นะฮะ เห็นบอกมีไลฟ์สดด้วยนะนายกก็นี่ฮาว
อืม อา
ใช่ไหมฮะทักทายเป็นภาษาจีนด้วย
อะไรภาษาจีน
นะนายกรัฐมนตรีท่านมาเปิดงาน King Power อภิมหาสงกรานต์รางน้ำอ๋อ
อืม
เพราะว่าของที่สนามหลวงนี่มหาสงกรานต์
ลง
แต่ถ้าของที่เนี่ย
อ๋อ
อภิมหาสงกรานต์รางน้ำ
อาใหญ่ไปกว่าอย่างงี้เหรอคะพี่เหรอ
<laughs> เกี่ยวไหมใช่ไหมเนี่ยมันใช่ไหม
ใช่เหรอไม่เกี่ยวนะ
ฉลองวาระ
จะขิงอะไรกันขนาดนั้นไม่ใช่นะ <chuckles>
นะฮะฉลองวาระก้าวสู่ปีที่35ของกลุ่มบริษัท King Power โอ้โหที่เขาก็จัดเต็มจริงๆนะ
อืม
คือคอนเซปต์เนี่ยเขายกวัฒนธรรมประเพณี4ภาคสงกรานต์ไทยมาเอาไว้ที่นี่เลยนะฮะก็มีขบวนแห่สงกรานต์กิจกรรมความบันเทิงมากมายโอ้โหปีเนี่ยสังเกตนะแต่ละที่เนี่ย
อืม
จัดกันแบบเต็มๆนะ ไม่ใช่คือปกติถ้าในกรุงเทพเนี่ยจะจัดเล่นน้ำสัก3วัน
ค่ะ อืม
ใช่ไหม12 13 14อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ก็13
ใช่ค่ะ
14 15อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าเนี่ยปีเนี่ย
ใช่ เจ้า
พอเราทางรัฐบาลประกาศว่าจะจัดสงกรานต์ยิ่งใหญ่ โอ้จัดกัน11ถึง15 11ถึง16 เพราะนั้นเนี่ยเลือกเล่นน้ำได้เลยนะ
โอ้โฮ โอ้โฮ6วัน
ที่อย่างของที่เนี่ย11ถึง16 เมษายนนะ
อืม
คือเริ่มตั้งแต่เมื่อวาน นะฮะแล้วก็ยาวกันไปเลย
ค่ะ
จนถึงวันที่16เอ้ย16นี่หยุดวันสุดท้ายหรือเปล่า12 13 14 15 16 วันอังคาร
ใช่ค่ะ วันสุดท้ายวันหยุด
ใช่ไหมวันอังคารที่ 16เนี่ยเขาจัดกันเต็มๆเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนะฮะนอกจากนายกไปกล่าวเนี่ยคุณแพทองธารชินวัตรในฐานะรองประธานกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ก็ไปกล่าวในงานด้วยนะฮะ คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยบอกว่าปีนี้พิเศษมากกว่าทุกๆปีนะฮะเพราะยูเนสโกเรื่องให้สงกรานต์ของประเทศไทยเนี่ยอยู่ในบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาตินะฮะถือเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคนโดยสงกรานต์ทุกปีเนี่ยจริงๆก็มีความสำคัญมากนะฮะที่นอกจากจะเป็นวันปีใหม่ของไทยยังเป็นวันครอบครัวที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับหวังว่าวันปีใหม่ไทยนี้จะเป็นวันที่เริ่มต้นอะไรดีๆใหม่ๆได้นะครับขออวยพรให้ทุกคนไม่ว่าจะเดินทางไปไหนใกล้หรือไกลขอให้เดินทางปลอดภัยนะฮะแล้วก็เมาไม่ขับง่วงไม่ขับด้วย นะฮะส่วนด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะก็ยังกล่าวด้วยบอกไม่ว่าจะมีเทศกาลอะไรก็ตามนะฮะจะส่งผลให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็อยากเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะรู้ว่าประเทศไทยมีอะไรดีนะครับและจะทำให้เศรษฐกิจเกิดการกระตุ้นทั้งการบินโรงแรมอาหารนะฮะถูกกระตุ้นทั้งระบบเลยนายกก็บอกนะฮะว่าเนื่องในโอกาสการเปิดมหาสงกรานต์ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้การจัดเทศกาลดังกล่าวเป็นที่รู้จักอย่างต่อเนื่องครับซึ่งสงกรานต์ถือเป็นประเพณีที่ไทยเนี่ยยึดถือมานานที่ไม่ได้มีแค่การสาดน้ำแต่ยังรวมถึงการมีประเพณีที่สำคัญหลายอย่างที่ทำให้ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้นะครับซึ่งการจัดงานของ King Power ก็ได้รวบรวมวัฒนธรรมแต่ละแห่งมาจัดงาน 6 วันเต็มในซอยรางน้ำแห่งนี้ ส่วนตัวขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรวมถึงฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่สนับสนุนการจัดงานสงกรานต์นี้นะครับและขอให้ทุกคนสนุกกับเทศกาลดังกล่าวให้เต็มที่ในแบบปลอดภัยเดินทางไปเที่ยวโดยสวัสดิภาพครับ